สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF ครับ รอบนี้มีอีกหนึ่งทริปเป็นทริปขี่จากน่านไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ความพิเศษในทริปนี้เนี่ยก็คือได้ขี่บนถนนเหนือเมฆด้วยครับ รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขี่ Honda CBR ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง ส่วนคลิปบนถนนเหนือเมฆจะเป็นไงนะรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Instagram CHAI_DayOFF เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปดูดีกว่ากับเส้นทางน่านเชียงใหม่ไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF ครับ รอบนี้เดินทางจากจังหวัดน่านไปที่เชียงใหม่ครับ ระยะทางประมาณ 280 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงครับ จริงๆ การเดินทางจากน่านไปที่เชียงใหม่เนี่ยเดินทางไปได้หลายทางนะครับ ชัยเปิดแผนที่เห็นเส้นทางหมายเลข 1091 เห็นมันใกล้ดีเลยตัดสินใจไปที่เส้นนี้ครับ ที่เห็นเป็นบรรยากาศของเมืองน่านครับ วันที่ออกเดินทางเนี่ยฝนตกด้วย สำหรับการเดินทางรอบนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นเขาด้วยนะครับ ผ่านอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง ตรงขึ้นเขามาเรื่อยๆเนี่ยเห็นเป็นบรรยากาศภูเขาแล้วครับ ถนนหนทางช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างดีเลย ลาดเป็นยางมะตอยนะครับ แล้วก็ถนนไม่ค่อยพังเท่าไหร่ครับ เส้นทางนี้เนี่ยจะผ่านถนนเหนือเมฆด้วยครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่า ขี่บนถนนเหนือเมฆเนี่ยจะฟินขนาดไหน ขี่กันต่อเรื่อยๆ จริงๆบรรยากาศฝนที่ตกปล่อยๆแบบเนี้ยสร้างความรำคาญใจให้มากเลยครับ ยิ่งขี่ขึ้นเขาบรรยากาศก็สวยขึ้นเรื่อยๆ ด้านหน้าเนี่ยเห็นเป็นเหมือนนาขั้นบันไดด้วย ถนนช่วงนี้เป็นแบบสวนเลนครับ บรรยากาศฝนปล่อยๆแบบนี้ทำถนนลื่นมากๆเลย โค้งตรงนี้มีดินเลนด้วยครับ ตอนเข้าโค้งเนี่ยกลัวลื่นมากๆเลย สำหรับทริปแบบนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนยางดีๆเลยนะครับ เอาแบบเกาะถนนเลย ด้านหน้าก็จะเป็นถนนเหนือเมฆจังหวัดน่านแล้วครับ ไปดูดีกว่าครับว่าบรรยากาศจะสวยหรือเปล่า ถนนเหนือเมฆจังหวัดน่านเนี่ยจะตั้งอยู่บนถนนหมายเลข 1091 เอาง่ายๆก็คือทางขึ้นไปอุทยานแห่งชาติดอยภูนางครับ บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยสวยมากๆเลย แต่ว่าไม่มีที่จอดรถให้ถ่ายรูปนะครับ แต่ก็มีคาเฟ่สำหรับคนที่อยากจะนั่งดูวิวแบบชิลๆครับ ถนนเป็นช่วงสั้นๆ แต่ก็สวยจับใจเลยทีเดียว อันนี้แวะพักริมศาลากันแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะขี่ไม่ได้ไกลเนี่ย แต่ว่าขึ้นเขาแล้วก็เข้าโค้งบ่อย ไปเดินทางกันต่อนะครับ จุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ สารภาพเลยนะครับว่าการตัดสินใจมาเส้นเนี้ยตัดสินใจผิดอีกแล้วนะครับ เพราะว่าการขึ้นภูเขาขี่ขึ้นขี่ลงแบบนี้ทำความเร็วไม่ได้ครับ อย่างมากก็ขี่ได้แค่ 70 ถ้าเร็วกว่านี้จะมีความรู้สึกว่าอันตรายแล้วครับ เส้นทางก็ยังมีฝนตกปล่อยๆด้วย ขี่กันไปเรื่อยๆก่อนครับ เส้นทางก็ยังคงขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ไม่ได้มีทางแยกอะไรนะครับ เอาจริงๆการขี่ขึ้นเขาลงเขาแบบนี้บวกกับสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเครียดเหมือนกันนะครับ เครียดจนมีความรู้สึกว่ากิจกรรมในสมองเนี่ยทำงานเยอะผิดปกติครับ ขี่ลัดเลาะตามภูเขาไปเรื่อยๆ ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะครับ หมอกก็เริ่มลงด้วยครับ การมองเห็นในการขับขี่ก็ลดลง ชัยมีความรู้สึกว่าต้องตัดสินใจออกจากเส้นทางนี้ดีกว่า ตอนนี้เปิดแผนที่ดูใหม่ ตัดสินใจที่จะไม่วิ่งลัดเลาะตามภูเขาแล้วครับ เปลี่ยนเป็นวิ่งในเมืองแทน โดยชัยจะเปลี่ยนเส้นทางไปวิ่งที่จังหวัดแพร่ครับ ลำปางแล้วก็ขึ้นไปที่เชียงใหม่ ไปขี่กันต่อนะครับ เพื่อที่จะหาเส้นทางออกไปที่เมืองแพร่ สำหรับเส้นทางที่เปลี่ยนเนี่ยชัยจะวิ่งไปให้เจอสามแยกบ้านปงสนุกนะครับ เจอสามแยกบ้านปงสนุกเรียบร้อยก็จะเลี้ยวซ้าย ขี่ตรงไปเรื่อยๆจนถึงด่านตรวจนางฟ้า ตรงไปจนถึงสี่แยกล้องเข็ม เสร็จเรียบร้อยแล้วเลี้ยวขวา ไปแพร่ลำปางแล้วก็เชียงใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นวิ่งเส้นยันตกิจโกศลครับ จะได้ทำความเร็วขึ้นมาได้นิดนึง พอรู้จุดหมายปลายทางที่ชัดเจน และเส้นที่จะขี่ชัดเจนเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าขี่สนุกขึ้นมาเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่า enjoy กับวิวตรงหน้าแล้วครับ ฝนที่ตกปล่อยๆก็เริ่มหยุด มีแดดออกด้วยครับ ทำให้บรรยากาศขับขี่ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ จริงๆแล้วเส้นทางที่ชัยมารอบนี้ไม่น่าจะเป็นเส้นทางที่คนอื่นเขาใช้กันครับ ตอนที่เปิดแผนที่ดูเนี่ย เห็นว่าเวลามัน save กว่าประมาณ 5 นาที 10 นาที เลยตัดสินใจมาเส้นนี้ สรุปเสียเวลาหนักกว่าเดิมไหมครับ เป็นชั่วโมงเลย ไปขี่กันต่อครับ จริงๆพอเราไม่เครียดกับการขับขี่ เส้นทางนี้มันก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ส่วนมากสองข้างทางเนี่ยจะเป็นป่าหมดเลยนะครับ จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา จริงๆสำหรับชาวไบเกอร์เนี่ย ขับขี่บนเส้นทางแบบนี้เป็นการฝึกมือได้ดีทีเดียว ไปแวะพักกันแป๊บหนึ่งครับ พักเป็นศาลาริมทางง่ายๆเลยนะครับ ขี่ต่อกันอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็จะเข้าเป็นวิวเมืองแล้วครับ อีกนิดเดียวก็จะเข้าด่านตรวจนางฟ้าแล้วนะครับ จริงๆวิ่งเส้นนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการเดินทาง จริงๆมันก็เหมือนชีวิตเลยนะครับ เลือกทางผิดก่อนค่อยไปเลือกทางถูก เส้นทางผิดก็คือประสบการณ์ ตอนนี้ถึงตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ บวกเส้นทางที่เสียเวลาเนี่ยน่าจะมีประมาณ 300 กิโลเมตร ส่วนระยะเวลาเนี่ยก็น่าจะมีประมาณ 6 ชั่วโมงครับ เป็นไงบ้างครับกับเส้นทางน่านเชียงใหม่ ได้ขี่บนถนนเหนือเมฆ ได้ขี่ไปบนเส้นทางที่มีความรู้สึกว่าไม่ควรจะไปต่อ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ฝากกดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆ รอบหน้าจะไปไหนติดตามด้วยนะครับ รอบนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ